สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านป้าทิพย์ Channel จะมาตามโค้งสุดท้ายน้องแนนนะคะโค้งสุดท้ายน้องแนนค่ะ
โอ้คือสวยค่ะมุมนี้
เอายัง
สวย
พร้อมยัง
เดี๋ยว
อ่ะมาตามโค้งสุดท้ายกับน้องแนนกันนะครับสำหรับแนวทาง3ตัวนะครับเดี๋ยวน้องแนนจะสรุปให้นะครับ3ตัวบน2ตัวล่างนะครับ
โค้งสุดท้ายนะ
โค้งสุดท้าย
มาตามคำสัญญานะที่น้องแนนให้ไว้
สวัสดีน้องแนน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โค้งสุดท้ายสามตัวค่ะ
มาตามสัญญา
มาตามคำสัญญาที่น้องแนนให้ไว้นัดวันที่
วันนี้วันที่30
เดี๋ยวก่อนเดินเนาะค่ะ
วันที่30
เดี๋ยวก่อนเดินอย่าเพิ่มเขียนถามความฝันก่อน
ความฝัน
ค่ะ
มีความฝันน้ำบอก
แมนความฝันแมนค่ะ
ถาม
ฝันสามตัว ฝันเอาเลขความฝันก่อนเนาะสามตัว
บอกเลขความฝัน
เลขความฝันว่าเออขอนสิแจ้งคือเก่าล่ะตี 4 กว่าเลขความฝัน
ฝันมาจังไดแน่นอนน้องแนน
เพิ่นบอกไว้เหรอค่ะสามตัว
ผู้ใดมาบอก
อาที่หนูขอไว้ล่ะ ขอกับปูไว้
ผู้สังกะปุง
บ่ค่ะปูเพิ่นอยู่ปูบ้านนี่ล่ะ
โอ้
ฝันว่าจังไหนเล่าให้ฟังหน่อย
บ่เพิ่นบอกว่าอัน ได้สามตัวนี่ล่ะเอาว่าซ้ำนี่บอกว่าหลาย
สามตัวนี่แหละ
สามตัวนี่ล่ะ
ซ้ำนี่
แม่นค่ะสามตัวนี่ล่ะ
มาบอกเป็นตัวแล้วบอกครับน้องแนน
แม่นค่ะ
ความฝันน้องแนน
ฝันสั้น
ผีน้าเลยผียังก่อนผีน้าผีตะปู
เอาเลขความฝันก่อนจ้ะอันนี้เลขฝันปู่มาเข้าฝัน
ฝันในจักมือละครับ
เข้าฝัน ฝันได้สามมือแล้วค่ะ
อืม
ก็สิบอกต้องหมวดเลยจะขอเพิ่นไว้แล้วค่ะ
ครับ
หนูบอกว่าทางวันนี้ถ้าหนูมีโชคไม่ลาภกับหัวหมูสามหัว ไก่สามตัว
บนปูไว้แล้ว
จะบนปูไว้แล้วเรียบร้อย
หัวหมูสามหัว
เพิ่นมาบอกเป็นโตเลยบอกครับ หรือว่าตีความฝัน
บอกค่ะบอกสามตัวเลยค่ะถ้าจังหวัดว่าหายเพิ่นบอก269
ครับ
เพิ่นก็มาบอกตัวนี้แหละแม่
แสดงว่าบริตียากเพิ่นบอกเป็นโตเลย
บอกเพิ่นบอกสามตัวตรงๆเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ อันนี้มันเลขฝัน นี่เลขฝัน
อ๋ออันนี้เป็นความฝันที่ปูมันบอก
ฝัน
นี่เลขความฝัน
นี่เบิ้งเอาเด้อทีมงาน
ค่ะ
นะ
ฉันเคยบอกคุณไปแล้วตั้งแต่ต้นปี79ใช่ไหมป๋า79ตอนนั้นเข้า
จ้าจ้า
นี่ก็งวดนี้เนี่ยให้เบิ้ง
069
จะยิ้มเลยใช่ไหม ยิ้มไหมชอบไหมตรงใจไหมให้เบิ่งเอา
นี่เป็นความฝันนะ
เลขฝัน
ค่ะ แต่น้องแน่กับสิมี
ครับ
สูตรให้อีกอ่ะบอกค่ะ
เลขสูตรที่น้องแม่นมันสิมีอยู่อีกสองหางสามตัว
ที่นัดเท่าไว้
แม่ที่นัดไว้ อันนี้เลขฝัน
มาเอาสามตัวสองตัวเขาได้ไปแล้ว
แม่นค่ะ
พี่น้องเบิ่งไปแล้ว
แม่นค่ะ
มื้อนี้น้องแนนนัดมาเอาสามตัว
จ้าแม่น
อ่ะเป็นเลขสูตร
เลขสูตรเด้อ
ต้องหันที่เขียน
อันนี้เลขฝันนะคะ เลขฝันตะกี้ดูเลขฝัน
ห้องปากกาเบิดแล้ว
โอ้เบิดน้ำยาน้ำยาหมด
หลายด่าน
มารอบใดกับน้ำยาบ่
เสียชื่อรถเสียชื่อรถ
มาจากรอบกับน้ำยาบ่มีคือเก่า
หมดน้ำยาจริง
เอาน้ำผิดก้อนผิดเมาน้ำเบา
เติมน้ำยาเนี่ย
ก็สิได้น้ำยาบ่เบิด
ๆ
บ่เอาให้เพิ่นเนาะ
อันนี้เลขสูตรนะคะ
เขียนใส่อันไหนไหมตัวใหญ่ๆไปเลย
อันนี้เลขกันแค่สองหางค่ะ
เออ
สองหางสองหาง
เอาเขียนปะเนาะ
เอาปากกาวงกลมให้นะคะตัวใดที่น้องแน่
ใช่หลังสีแดงตัวนี้โอเค
อืม
เขย่าเขย่าก่อนเลยครับ
เขย่าเขย่า
เขย่า
เขย่าแห้งๆ
เขย่าคือพัชรีเนาะ
แล้วเพิ่นก็เขย่าให้
ตัวนี้เอ้าคือเก่า
เอาคือเก่า
คนมีน้ำยา
เอาเบิ่งเบิ่งผู้ใด
เบิ่ง
เนี่ย
เบิ่งของทิศเล่นนี่
เอ้าปล่อยเสียแล้วมันมีน้ำยาอยู่ล่ะเอ้าปล่อยเสียเอาอีดีอ่ะมีน้ำยา
น้ำยา
มีน้ำยาแค่เดาซื้อกับแม่นแล้ว
แต่ว่าธรรมดาเนี่ยติดเก็บยังมีน้ำยาอยู่
เดี๋ยวถ่ายคลิปน้องแนนนี่ขอบคุณแบบใหม่พัชดีให้เบิ่งความ
เลขฝันน้องแนน
อันนี้ฝัน
เน้นตัวไหนครับ
ฝัน
ฝันตัวไหนเน้นตัวไหน เพิ่นที่เพิ่นบอกนะครับ
โอเค
เอาตามที่เพิ่นบอกตัวใดครับวงกลมเลย
วงกลมเนาะ
วงกลมของไอ้ของฝันครับ เพิ่นบอกตัวใด
นี่แหละกับหางเดียวกันนี่แหละ
มันก็ตัวเดียวแต่ว่า
ก็ตัวเดียวกันนะแม่สลับตำแหน่งซื้อแม่
สลับตำแหน่ง แต่ว่าตัวที่เพิ่นบอกน่ะน้องแน่นเพิ่นบอก
ตัวนี้เด้อตัวนี้เลย
609
609
609
นี่คือตัวที่เพิ่นบอกเนาะ
จ้า
เพิ่นว่าจังไดก็จ้า
พ่อบอกว่าสามตัวเลยว่ามันสิมีแค่นี้ล่ะเพราะว่ามีแค่นี้ล่ะเอาว่าทางนี้
แล้วเขาเพิ่นก็บอก609จังซี่บอก
จ้า609
มีแค่นี้
จ้า
609
อ่ะพี่น้องแค่
ความฝัน
063093น่ะ เป็นสูตรคำนวณ
แม่นหอยสูตรคำนวณ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นเลขของน้องแนนที่ฝัน
ฝันนี่069กับ609มันก็ตัวเดียวกันตัวน้อง
ก็นั่นล่ะตัวเดียวกัน
จับซับไปครับมา
ค่ะ
ประกาศสำหรับสองตัวเนี่ย9339 6336
แม่ค่ะ ตัดเหล็กเลยค่ะ
กระตัดอยู่หันไว้เนาะ
ตัด เบิ้งเอาค่ะ มากเลยตัดเลยโอเค
อ่ะบ่ได้หลายตัวดอกพี่น้องแต่ไปตัดสามตัวก็
เป็นแนวทาง
เลขฝันเนี่ย069
โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชม
ขนลุก
น้องแนน
ขนลุก
ขนลุกเลย
น้องแนนขนลุก
ตัวนี้
เลย
เลขฝันจ้ะ
ตัวไหนน้องแนน
เรียกความฝัน
นะตัวไหน
เลขความฝันขนลุก
ตัวไหนครับ
ขนลุก
ความฝัน
609
9ค่ะ609
จ้ะ
เลขขนลุกตัวนี้
เพราะว่าตอนนั้นน้องแนนกับบนเพิ่นตั้งแต่5 ปีที่แล้วที่บนให้ออก83ล้านก่อน83เน้นๆข้างล่างเลย ตอนนั้นน้องแนนถือ83ล้านกับบนเพิ่นเพิ่นก็ใหายเขาข้างล่างเลยเน้นๆเลย83ตอนนั้น
ตัวนี้บนตัวใดน้องแนน
ฮะ
ต้นตอนนี้ได้บนบ่
บนค่ะ
ตัวใด
บนก็คือว่าน้องแนนว่าขอให้ลูกมีโชคมีลาภแต่บ่ฮู้ว่าตัวใดแนนก็เลยน้องแนนว่าขอให้ได้สามตัวให้ฝันเห็นสามตัวอีกเด้อยายปูเอ้ยวางซี่ วันนี้เราก็เลยบอกว่าอ้าวยายปูสิบอกนะตัวนี้เด้อบ่ได้ให้ซื้อหลายตัวเราบอกให้ซื้อแค่ตัวนี้
09
ให้ซื้อแค่ตัวแต่ตัวนี้หางเดียว
09
6
ตัวนี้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 เด้อตัวนี้เด้อโอเค
09
609
609
09
ค่ะตัวที่เพิ่นบอกว่าให้ซื้อเอาตัวนี้
จ้า
น้องแนนกลับมั่นใจเพราะว่านี่ก็โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
มั่นใจคัก
มันใจแตกสามตัว
มั่นใจ609
ปล่อยแตกสามตัวเลยค่ะ
จัดไปพี่น้อง
สำหรับ FC นะครับสำหรับแนวทางสองตัวของน้องแนนนะครับอย่าลืมนะครับ
6 9
ความฝัน
แล้วน้องแนนจะมา
ก่อนเนาะเพื่อพี่น้อง
กับสูตรของน้องแนน
ก่อนตั้งแต่เที่ยวแรกบ่
ค่ะ
ครับ
อ๋อเที่ยวแรกไม่ให้เป็น
มาย้ำอีกครั้งนะน้องแนนเนาะ
อันนี้ย้ำอีกนะคะ
กันลืม
กันลืม
อย่าลืม
กันลืมนะคะ กันลืม
ก็มี09อยู่
09
เออ09ก็มี
0969
อืม
จ้ะ
ขาดแต่3936
เออค่ะแต่93กับ63
เก้า
แมนค่ะ
ก็ให้ FC ตัดเอาอยู่ใน3ตัวนะ
แต่ในสามตัวเอาค่ะ
อันนี้คือกันลืมนะคะ เพราะว่าชุดนี้ปล่อยตั้งแต่ตอนหมดเนาะ
ปล่อยตั้งแต่นั่นแล้วตั้งแต่มือวันที่25 26นะครับ
ในบนปูยังไหวก่อครับ
บนยายปูไว้มีหัวหมูสามหัวกับไก่สามตัว
ครับ ไปเลี้ยงปูใส่ครับอยู่บ้านด้วย
อายุใกล้บ้านค่ะแล้วหนูก็ถ้ามันเข่าอีกก็หนูสิพาไปหายายปูไงเลยเนาะจะได้รู้จักรอบหน้า
อ๋อ
ครับ
ก็สิให้ไปพุ่นเลยพาไปพุ่นเลยค่ะ
กันแตกสามตัวเมื่อ
ค่ะ
เมื่อไหวเมื่อแก้บนเนี่ยก็ไปทายญี่ปุ่นเลย
แม่นไปทายญี่ปุ่นเลยค่ะ
ค่ะ
ไปแก้บนญี่ปุ่นเลยน้ำกันเลยค่ะ
อยู่กับปูเลยเนาะ
ก็อยู่กับปูเลยค่ะ
ตะปูนี่เป็นตะปูประจำหมู่บ้าน
ปูของหมู่บ้านของหมู่บ้านท้องหลางค่ะ ที่
ครับ
คือว่าเพิ่นสิซอยในเรื่องของที่ว่าลูกหลานขอเรื่องใดเพิ่นสิให้แค่เรื่องเดียวเนาะแต่ละเรื่องละเรื่องเพิ่นก็สิฟันตกจังขอโชคลาภเพิ่นก็ให้โชคลาภแต่ถ้าเรื่องแบบว่าขอการงานหรือจังอื่นจะมีอุปสรรคเสีย ขอเพิ่นได้เพิ่นก็
หนึ่งคนขอหนึ่งพร
หนึ่งคนขอหนึ่งพรค่ะ
สำเร็จแล้วค่อยขอค่อยขอ
สามตัวของน้องแนนจังสิไปแก้จังสิไปแก้บน
แม่ค่ะ จะไปแก้บนว่าหัน
ตัวไหนเนาะสามตัว
ว่าหันน้องแนนถึงสามตัวอยู่แต่น้องแนนไป
ตัวไหน เบิ่งสามตัวอีกเพิ่นนึงแม่
เอาเบิ่งอีกจักรอบเนี่ย
เอาเบิ่งอีกรอบเนาะ
สามตัว ครับ
เบิ่งสามตัวอีกเนาะ
ที่ปู่มาบอกเนาะ
ปูมาบอกสามตัวงวดนี้เนาะ
ครับ
นี่ค่ะตัวนี้เด้อ
609
ตัวไหนก่อนน้องแนน
609ค่ะ
เอา
609ค่ะ609ตัวนี้นะคะ
โอ้โห
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้
ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ตัวนี้นะคะ609
ครับ
ค่ะ
609เด้อ
โอเค
มีหยังฝาก FC บ่ครับน้องแนน
RFC กับคนที่ติดตามน้องแนนมาตลอดกับที่บ่ถิงกันน้องแนนกับบ่ถิงเนาะที่เพยังมีไลน์น้องแนนอยู่ก่อนน้องแนนทักไปหาน้องแนนคือเก่าละค่ะ
ครับ
ครับ
ID ไลน์กับส่งให้ FC ตลอดค่ะ
เบอร์โทร
ที่ทักที่ถามกันเบอร์โทรน้องแนนบ่ขออนุญาตให้ค่ะ
บ่สะดวกเนาะ
บ่สะดวกค่ะ
ติดตามทางเฟซเนาะ
ติดตามทางเฟซค่ะ
เฟซอะไรครับน้องแนน
ขอเบอร์น้องแนนหน่อยจังซี่นะ
น้องแนนเฟซเฟซนี่ก็
ติดตาม ทางเฟซเลยค่ะดนภาบุญประเสริฐค่ะ
ดนภา
ดนภา
ดนภาบุญประเสริฐติดตามทางเฟซค่ะ ค่ะเฟซ
เพราะว่าน้องแน่มีหยังกับสิโพสแน่นะ
นี่ค่ะโพสต์ตัวนั้นค่ะ
ค่ะ
พี่น้องคือเก่าค่ะ
โอเคครับผมอ่ะขอบคุณค่ะ
โอเค เนาะ
ขอบคุณนะครับสำหรับแนวทางน้องแนนนะครับ
แบบไหนแล้วก็นี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เป็นตัวเลขแนวทางของน้องแนนโค้งสุดท้ายนะครับ
สุดท้ายค่ะ
อ่ะแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ
แคปหน้าจอด้วยค่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้อง FC แคปไว้ทายไว้ค่ะ
เดี๋ยวขอทายหน่อยน้องแนน one two call
มันถูกคอก่อน
ใช่มันทุกข้อดิ
one two call
น้องแนนก็รอบคอบนะครับเพิ่นให้กันเลยพร้อมนะครับ
เอาเด้อน้องแนนเด้อ
609นะครับ609นะครับ
ป้ากล่อง
น้องแนนหนึ่งสองสาม
เอาเดี๋ยวน้องแนนงามผมมูเลยมื้อนี้
ขอบคุณทุกไลค์
หนึ่ง
เสื้อนี่ใส่แล้วขึ้นดิ
แม่นใส่เสื้อเนี่ยใส่แล้ววะ
ขึ้นแนวไหนเนาะขึ้นแนวไหนเนาะ
แต่ว่าผมใส่แล้วขึ้นโมโห
ค่ะ
เพราะช็อตสั่นจากไหน
เดี๋ยวเอาบ้างขอบ้างบ้างตัวเลข
ขอซอสสั่นก่อนอ่ะซอสสั่น
ขอบ้างตัวเลข
ขอน้ำแนกระสันซอสสั่น
น้องแนนหันหน้ามานี่เข้าเดี๋ยวถ่ายตัดนี่
อ่ะเดี๋ยวขอซอสสั่นนะ
ซอสสั่นเลยนะเอาแบบไหน
เอาไม่มีไม่โชว์ตัวเลขนะคะ
เอาตัวเลข
โชว์ตัวเลขเด้อเดี๋ยวเบ้าเอาเอาเบ้าตัวเลขเอาอ่ะเดี๋ยว
เลขสามตัวพ่อปู่มาบอก609ฟันธง
ตัวเลขก็ค่ะ
ฟันธงค่ะ609ค่ะ
ปูมาบอก
ปู่มาบอกสามตัว609ค่ะ
เพิ่นมาบอกว่าจังไดน้องแน่
เสือเด้อสามตัวนี่ละแล้วว่าซ้ำนี่609เด้อ
เพิ่นมาบอกเลย
จ้าเพิ่นมาบอกเลย
ค่ะน้องแน่นมั่นใจ
มั่นใจค่ะ
จักเปอร์เซ็นต์ค่ะวันนี้
ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
หึ
ล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม
หึ
ตัวได้ก็ค่ะ
609ค่ะ ฟันธงค่ะน้องแนนจะให้ 09 ค่ะ
เออ
09 บน
ยังไม่ได้กดเอากดแล้วเนี่ยเอา
09 ค่ะ 9 ค่ะ
09